Слава, что ты сделал?
Гуччи, Луи, Прада, все, что, сучка, надо, надо. Все текут от марок, тачек, пачек, бабок, бабок. Похуй сколько стоит, главное, чё.
เข้ามานะครับผม Mercedes-Benz นะครับผม W203 นะครับผม C200 นะครับผมปี 2001 นะครับผมเครื่อง supercharge ฝาแดงนะครับผมซันรูฟนะครับ หล่อๆครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งBRABUSนะครับผมล้อBRABUSนะครับผมท่อBRABUSนะครับ หล่อๆครบๆอย่างนี้ครับผมทรงสวยๆนะครับสีฉ่ำๆอย่างนี้นะครับผม สี 95% เลยนะครับผมเงาๆฉ่ำๆนะครับผมไม่มีริ้วรอยใดๆนะครับผม สวยๆใสๆนะครับ ขอบคิ้วเลสทุกอย่างสวยนะครับ ล้อBRABUSปัดหน้าเงาใหม่นะครับผมนี่นะครับ สีสวยใสไฟท้ายใสนะไฟหน้าใหม่นะครับผม นี่นะครับสลูปกระดกเปิดปิดได้ครบหมดนะครับน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับขอบลูกยางสวยนะครับผม ทรงหล่อหรูดูดีเลยนะครับผม เอาไปขับหล่อๆนะครับผมรับหญิงได้เลยนะครับ นี่ครับท่อBRABUSนะครับผม สวยหล่อมากนะครับผมรถมีเสน่ห์มากเลยนะครับผม สวยๆหล่อๆเลยนะครับคนบ้านดูแลรักษาดีมากนะครับผม รถ fitment ทรงสวยเลยนะครับผมมาดูภายในกันครับ นี่นะครับผมภายในสะอาดสะอาดนะครับผม ภายในเดิมนะครับผม คอนโซล M นะครับ AMG นะครับผม จอนะครับผมวิทยุบลูทูธนะครับผม9นิ้วนะครับใหญ่ๆนะครับผม สลูปนะครับกระดกกดปิดได้ครบหมดนะครับผมใช้ได้ครบหมดนะครับผม ไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับผมใช้ได้ครบหมดนะครับระบบไฟติดครบนะครับผมใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ครบหมดนะครับผมใช้ได้ทั้ง4บานนะครับผม ครบแบบนี้นะครับผม อันนี้นะครับผมเบาะปุ่มเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมใช้ได้ครบหมดนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับผม ปรับเอนได้ครบหมดนะครับ หล่อๆนะครับผมแผงข้างสวยนะครับผม เครื่องเสียงดีมากนะครับผมมี sub box นะครับผม ดีๆเลยนะครับผมเพดานสวยนะครับผม ซอก body เดิมนะครับผมสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับผม น็อตเดิมนะครับ มาดูห้องเครื่องครับผม นี่ครับผม เครื่อง supercharge ฝาแดงนะครับผม เดินนิ่งๆเรียบๆนะครับผม body สวยนะครับ เติมบางนะครับ พร้อมใช้ทางไกลนะครับผมความร้อนไม่มีปัญหานะครับผมขับดีมากช่วงลงช่วงล่างดีนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผม เปิดราคาเพียง 159,000 บาทนะครับผม 159,000 บาทเอาไปขับหล่อได้เลยนะครับผม รถ fitment สวยทรงพร้อมมามีสลูฟครบหมดนะครับขับดีมากนะครับผม 159,000 บาทราคานี้ต่อรองได้ลดได้นะครับผมเอกสารครบโอนภาษี68นะครับผม รถนะครับผม fitment หล่อเลยนะครับผมยางอะไรเดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมรถไม่เคยแก๊สนะครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมใครหารถหล่อใช้งานนะขับหรูๆครับเพียง 159,000 บาทนะผมราคาโมไซค์เลยนะผมท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมลดได้ต่อรองได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
Y'all gon' make me lose my cool. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter. What you really want? Come on. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter.